มาดูอาการแมวอ้อนกันครับผม ว่าอ้อนเก่งแค่ไหน ดู <laughs> จินชายติมมันอ้อนครับผม นี่แมวอ้อนครับ นี่อ้อนขนาดไหนดูนะครับผมนี่นะ อ้อนตั้งแต่เล็กยันโตเลยอ่ะอ้อนโอ้โหอ้อนพ่ออ้อนพ่อเอาดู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 อ่ะพอใจยังหืมยังไม่พอยังไม่พอ ยังไม่พอยังไม่พอครับผม เออยังไม่พออีกนี่ยังไม่พอพ่อยังไม่พอติมยังไม่สะใจครับ ดูครับดูครับติมยังไม่สะใจเลยนะติมยังไม่สะใจเลย <laughs> แมวมันอ้อนนะ <laughs> อ้อนเก่งจริงๆเลยลูกชาย ไอติมน้องไอติมนะครับผมแมวกระโดดเก่งด้วย ความน่ารักความหล่อเขาดูนะครับผม หล่อเก่ง <laughs> อ้อนเก่งที่หนึ่งเลยครับผม อ้อนเก่งทั้งบ้านเลยอ้อนเก่งหมดทั้งบ้านเลยครับผม อ้อนเก่งมาก ดู ไม่ได้ละไม่ให้ห่างกายถ้าหยุดทำมาแล้วเขาไม่ให้ห่างกายครับผม ดูดูความอ้อนของเขา <laughs> อ้อนเก่งจริงเนอะตังตังตังแกงพี่ติมฮะ ตังแกงพี่ติมครับผม เต็มอ่าอ้อนเก่งจริงๆเลย ดู พอยังอ้อนพอยังหืม อ้อนพอยัง ยังยังไม่พอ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  นี่คุณชายเรายังไม่พอครับนะพอยังลูก อืมพอยัง ไม่ครับยังพ่อยังหนูยังไม่พอ อืมหนูยังอ้อนอยู่อีกเออ ยังอ้อนอีกเออ หลับตาปุ๋ยหลับตาปุ๋ยอืม ไหน พอยังอ่ะ อืมพอยัง พอแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามรับชมช่อง แมวยิ้ม channel นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ